อันนี้ก็คือพี่ๆพฤษภานะคะ ทุกคนหลายคนถามเยอะมากๆเลยว่าพี่เขาหายไปไหนกันคือเขาก็อยู่เนี่ยแหละค่ะ
สวัสดีครับชื่อน้อยครับ
สวัสดีครับปกป้องฮะ
สวัสดีครับลีโอครับ
สวัสดีครับตะก้าครับ
สวัสดีครับเกนจิครับ
สวัสดีครับนิโคตินครับ
สวัสดีครับวิลลี่ครับ
สวัสดีครับเรียทีครับ
เออเริ่มเริ่มสวัสดีได้
โทษนะคะ พี่คะ
ได้ครับ
คือเมื่อกี้คือคือชื่อหรือว่าสั่งให้ทำค่ะ
ชื่อครับชื่อครับ
สวัสดีครับเยี่ยแตกครับ
คนนี้เขารู้จักกันอยู่แล้วพี่เอค่ะพี่เอจุ๊บ ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยและในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันใน จี ที เอ อีกแล้วนะคะ พวกเราอ่ะชิลจัดเลยเนาะตอนนี้เนี่ยพี่ๆคนอื่นๆในแก๊งเขากำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยอ่ะ
ใช่แล้วดูเราดินั่งกินกาแฟชมเมือง
แล้ววิวอย่างสวยอะข้างบนเนี้ยไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนกันแล้วเนาะเรามานั่งจิบกาแฟกันสองคนดีกว่า ตอนนี้คือเรามีความรู้สึกว่าถ้าเขายังไม่เรียกอะเรายังไม่ต้องไปทำก็ได้ละมั้ง เธอคิดว่าเรามานั่งกันแบบนี้พวกเขาจะโกรธเรากันไหมอะอ้าวพีพี
อะไร
มีโทรศัพท์มา
อะไร
อุ้ย
โอ้ยใครอะ
ฮัลโหลค่ะบอส
โอ้
ว่าไงคะบอส
หายไปไหนกันมาเนี่ยครับ
เออไม่ไม่ได้ไปไหนค่ะกำลังทำงานกันอยู่อย่างขมักเขม้นเลย
ที่ไหนไม่เห็นเลยนะในเมืองอะ
อยู่บนเขาค่ะ
บนเขาอะรอกันนะครับจะจ่ายงานกันแล้วอะ
จะให้ไปตอนนี้เลยเหรอ
เจอที่สเตเดียมเลยนะครับ
เอ้าเรายังไม่ไปได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับด่วนเลยครับ
ตอนนี้เลยเหรอ
ด่วนเลยครับ
แล้วถ้าไม่ไปอ่ะ
ก็เดี๋ยวดูกันนะครับ
บอสเรียกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขารู้ว่าเราไม่ทำงาน
<laughs> ว่าน่ะเราก็ไม่ได้จ่งแจ้งป่ะฉันแค่ถ่ายรูปนิดนึงเอง
ถ่ายรูปทำบ้าอะไรเขาถึงว่าล่ะเขารู้ได้ไงว่าเราไม่ทำงานกัน
อ่าฉันฉันก็อยากจะแชร์ความชิลนี้อ่ะ
โถเอ้ยฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมเขารู้เขาบอกว่าเรียกไปสเตเดียมด่วนๆเดี๋ยวนี้เลย
โอ้อีกแล้ว
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วเร็วเดี๋ยวโดนดุ
เจ๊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 
ฮะ
อาบน้ำไหม
เธอจะอาบน้ำเหรอเอ้า เครื่องในพังพอดีไม่เอาอย่าไปเล่นอันตราย
เย็นสดชื่น
เอารถก่อนมาขึ้นมา ปึ้มตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าบอสเขาจะเรียกรวมคนนะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเราอู้อ่ะสงสัยจะโดนดุอีกแน่เลยอ่ะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะให้เราไปทำอะไรอีก โอ้ย คือ แก๊งก็มีแต่ผู้ชายอ่ะ ใช้งานผู้หญิงเป็นทาสเลยทุกคน
อุ้ยเห็นแล้วข้างหน้านั่นน่ะ stadium จริงๆด้วย
ใหญ่เชียร์โอ้โห เธอพาฉันไปไหนก็ไม่รู้
ฉันไม่รู้ไง ฉันเห็นมันกลมๆ ฉันก็วงไว้ก่อน
มาทางนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปวืบ
อืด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 
อุ้ย
เออ
หายไปเลยนะครับ
อุ้ยเทลงมาเร็ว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 กว่านี้
โอ้ยทำงานหนักมากเลย โอ้ยเหนื่อย
ครั้งที่แล้ว
เหนื่อยไม่ไหว
น้องไปขับรถให้ ตั้งแต่ครั้งนั้นก็ไม่เจออีกเลย
ทำงานค่ะเหนื่อยมากทำงานเลี้ยง
ใช่ค่ะ
เลี้ยงหมูเลี้ยงควายอยู่ในฟ้ามาจะเห็นได้ไงอ่ะ
ใช่ค่ะทำงานจนกาแฟลวกปากเลยอะค่ะ
แต่ผมก็ฟาร์มอยู่ตลอดนะผมไม่เจอเลยอะ
เขาน่าจะไปทำคนละที่กับเราแล้วส่ง
เราเราน่าจะอยู่อีกมุมนึงอะค่ะ พี่นิกไม่น่าจะเห็น
คือพวกผมกำลังจ่ายงานกันไปงัดบ้านนะครับ
แต่กี่บาท
เอ่อจ่ายงานคือเอาแต่งานไปครับไม่ได้ตังค์
โอ้โหแรงงานทาสอ่ะ
ไม่ทำได้เปล่า
อืมไม่ได้ครับทุกคนก็ทำหมดถ้าพวกคุณไม่ทำพวกคุณก็พวกคุณก็ดูแต่ละคนเขาจะมองพวกคุณยังไง
แล้วถ้าเราไม่ทำเราจะได้ออกแก๊งไหม
คุณคิดว่าถ้าคุณออกไปแล้วคุณอยู่สบายคุณก็ลองออกดูครับ
คือทุกวันนี้มันก็ <laughs> ไม่ได้ว่าจะสบายเลยนะ
แต่ข้างนอกคุณออกคุณก็โดนปล้นคุณโดนหลายๆอย่าง
แต่พวกเราจะไม่ปล้นใช่ไหม
พวกผมจะพวกปล้นพวกคุณทำไมพวกผมก็ต้องดูแลพวกคุณ
ไม่ได้ให้ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้จะให้งัดบ้านนะครับ
งัดยังไงอะไม่เคยทำ
จะเอาของเดี๋ยวพวกผมจะไปสอนกันนะหมูน้อยเอาที่งัดมาปะ
เอาเอามาครับ
เดี๋ยวหมูน้อยให้ให้กับพี่เขาสองคนเลย
คือน้องคนนี้เขาชื่อว่าหมูน้อยนะคะ
สองเก้าสอง
เป็นเด็กกว่าเราแต่ว่าเขาทำงานดำเก่ง
อันนี้ผมให้คุณ
เหมือนพวกเราเลย ฮะอันเดียวพอเหรออุ้ยแล้วเราจะเป็นอุ้ย
หมูน้อยให้หนึ่งสองเก้าสองผมมองว่ามันเหมือนแบบตัวส้นตีนอะไรอยู่บนหัว
พี่พี่หนูน่ารักไหม
ผมว่า
น่ารักอยู่เลย
ถ้าไม่มีแมวดูดีขึ้นเยอะเลย
น้องแมวไว้บนหัวไหม
ใส่แล้ว
มันเหมือนแบบมีบอส
ไม่เห็นนะของพี่พี
แบบทำงานให้เสร็จนะอะไรเงี้ยดูสิ
โอ้อัปมงคลอะ
เห็นยัง
ไม่เห็น
เอาออกแล้วเมื่อกี้พี่นิกเขาพูดว่าอะไรรู้ปะพี่นิกกับพี่ทีเขาบอกว่าแมวตัวเนี้ยเสมือนกับว่ามีบอสอยู่บนหัวมองดูอยู่เวลาเราทำงาน
โอ้ยอยากจะล้มหัวฟาดพื้นตาย
อัปมงคลเอ้ย
โอ้ยทำไมรุนแรงอ่ะบอสอย่าทำพี่หนู
A few moments later
แล้วเราจะใช้รถอะไรอะคะบอสคือรถเราก็
เออรถก็ห่วยกระจอกก็กระจอกไปไหนมาไหนก็ลำบากรถพังก็ง่ายแถมขับก็ไม่ดีเคยมีอะไรให้เราไหมใช้แต่งานแต่งานแต่งานนะของไม่เคยให้เลยอ่ะ
มี
อะไร
เดี๋ยวรถให้ครับ ไปงัดด้วยกันก่อน
เอาตอนนี้เลยเหรอ
หลังจากเสร็จงาน
เขาเขาเอารถมารับเหรอมั้งคือรถนั่งไปด้วยกันได้เหรอ
โอเค เจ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 จะไปกับพี่ปกป้องหรือไปกับนิกตี้
ไปไปกับบอสก็ได้ครับ
อ้าวเขาให้ไปกับบอสอ่ะ
เอ้า ดูรถบอส
รถโคตรใหญ่
โอ้โห
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นยังไง
ขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นขึ้นได้เลยครับขึ้นได้เลย
เกาะรถไปด้วย
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ ขึ้นได้อีกครับขึ้นได้อีกครับขึ้นมาเลยครับ
เกาะแน่นๆนะระวังตกเด้อ
ทำไมทำให้เรา
เจ๊เจ๊
ทำไม ฉันต้องลำบากลำบนขนาดนี้
เราก็ต้องแบบฝึกการเป็นหญิงแกร่ง
แล้วรถดีๆมีตั้งหลายคัน ไม่ให้นั่ง ไม่ให้นั่งคัน
เราดูข้างหลังนี่ตามกันเป็นพวนเลย พี่ปกป้องฝั่งนู้นเย็นไหมพี่
บิวบิวอยู่เหมือนกันนะ ใกล้ถึงยังเนี่ยมือชาหมดแล้ว
เก่งไว้ก่อนเก่งไว้ก่อน
ไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมฉันรู้สึก สมเพชตัวเอง
แล้วเป็นไรไม่จับสองมือด้วยนะเราจับแบบหล่อๆด้วยนะเท่ๆ
จับแบบเท่ๆไง
แบบคนกลัว
แล้วหญิงให้โหนรถ แล้วฉันใส่กระโปรงเลยอ่ะ
เราโหนรถรอบเมืองเลยอ่ะดูดิ
มันจะไม่ใช่แค่กระโปรงปลิวนะตอนเนี้ย กางเกงในฉันจะปลิวไปตามลมแล้ว
เดี๋ยวพอไปถึงที่ขอทำผมก่อนนะผมยุ่งไปหมดแล้ว
เป็นภารกิจที่ผาดโผนมากเลยอ่ะรอบเนี้ย
อันนี้ก็แบบว่าเป็นการ ไปด้วยกันแบบครอบครัว
รถครอบครัว แอบประทับใจนิดนึงนะ
ตอนนี้ตำรวจเราต้องเกาะอย่างนี้ด้วยปะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยแต่มันหนีตำรวจแล้วเกาะแบบนี้เราน่าจะโดนสอยอยู่นะ
เขาต้องยิงยางให้หมดก่อนถึงจะโดนจับ
ไม่น่าจะโดนยาง น่าจะโดนเราก่อน
นั่นดิ
โอ้ยฉันเจ็บแขนไปหมดแล้วเนี่ย ฉันโหนแล้วฉันเก่งอะ
ฉันก็เริ่มไม่ไหวแล้วอะมีรัดเข็มขัดด้วยไหมอะ
เก่งให้ตัวแข็งเลย
โอ้บ้านแถวนี้สวยเนาะ
ใช่บ้านแถวนี้สวยแต่เราอ่ะไม่สวยเลย
อย่าชนนะบอสหนูขอร้อง
ขับคล่องอะ อ้าว น่าจะง่วงกันนะน่าจะง่วง
พี่บอกว่าตายเหรอ
อ้าวพี่บอก ตายไปแล้ว
เก็บศพพี่ปกป้องหน่อย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ได้เที่ยว
พี่ปกป้อง
เอ้าหมอกำลังเปเลย อะไรครับ
บอกให้เกาะแน่นๆ
ทำไมเกาะไม่แน่นนะพี่ปกป้อง
จุ๊บแจงจะเป็นคนงัดบ้านคนแรกนะคะต้องงัดทีละคนแล้วก็ต้องเข้าเข้าไปขโมยของในบ้านด้วย ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ถ้าพลาด มันก็จะแจ้งตำรวจนะ
มันมีแบบสัญญาณการขโมยไหมในบ้านอ่ะ
มีครับ
เอ้า
Mission Impossible
ใช่ใช่ใช่
เรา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 จะเดินยังไงให้ไม่โดนอ่ะ
ต้องหลบครับค่อยๆเดินเดินดูจังหวะดูจังหวะมันมันจะแบบเลื่อนไปมาเรื่อย
เฮ้ย
ตื่นเต้น
นะ
ๆได้เลยครับ
สู้ๆครับสู้ๆครับ
เข้ามาแล้วทุกคน
ใจเพียบ
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เออ อุ้ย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 
อยู่ข้างในว่าพูดตะโกนไปเลย
อยู่ข้างใน เออมันมีแดงๆเต็มเลย
อ่าเราอย่าไปโดนตรงนั้นแหละที่เดินก็คือถือไฟฉายแล้วก็เดิน แต่เห็นประตูซ้ายมือไหมเห็นไหมตรงประตูที่เปิดแล้วอ่ะ เราเดินไปอ่าเดินให้ติดกำแพงติดกำแพงตรงประตูเลยซ้ายมือ
แป๊บนึงขอดูขอดูไอ้นี่ก่อนเลเซอร์ก่อนอุ้ย อุ้ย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 
ไปวางเลย
เฮ้ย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 แล้วไงอะต้องหนีไหมอะ
ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีอยู่ตรงนั้นนะอยู่งั้นไม่ขยับไป
อุ้ย
ไม่เป็นไรกดทีสามสองหนึ่งกดเลย หมุนซ้ายให้เป็นเลขศูนย์สองรอบหมุนขวาไป
อุ้ย
เพราะว่าพลาดอันนี้มันดังแก๊กแล้วไม่ปล่อย
ต้องทำไงอะ
วิ่งออกมาข้างนอกเลย
ไม่เอาเราจะเอาอีก
ไม่ได้แล้วครับ
โอ้โห โหยทุกคนน่ากลัว นี่คือบ้านของคนอื่นเขาอะแล้วเราแบบมางัดอะ เฮ้ยดูเหมือนว่าตรงข้างหน้าเนี่ยไอ้รูปปั้นเนี่ยมันน่าจะเฮ้ย อุ้ยตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยตำรวจตำรวจรู้แน่นอนตำรวจรู้แน่นอนอ้ายช่วยด้วย ไปแล้วแจงไปแล้ว
อ่าไปหาทุกคนเสียงดังลั่นบ้านเลย
ตำรวจจะมาไหมเนี่ยไปเร็ว
เราต้องรีบหนีนะ
เกาะรถเหมือนเดิมเกาะรถเหมือนเดิมเร็ว
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ทำไมเราถึงไม่เก่งเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกของอย่างนี้มันต้องฝึกฉันว่ามันเป็นประสบการณ์อะ เอ้า
ไม่นะไม่นะไม่นะ หัวเสียวมากเมื่อกี้เสียวเสียวมันเสียวมันตอนงัดเลยอะ
หลังโดนเกี่ยว เกาะไม่แน่นนะน้อง
กูเหลือหนึ่ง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 
เกาะดีๆน้อ แต่ฉันน่ะเกือบแล้วนะ เกือบทำสำเร็จแล้ว มันแค่เวลาหมดเท่านั้นเอง
ใช่ ฉันยังหมุนพลาดเลย แต่ฉันจะบอกนะว่า จริง ๆ แล้วอ่ะ ของแบบเนี้ยมันต้องค่อยๆฝึก เดี๋ยวเราก็ทำได้เองแหละ ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาทำใหม่
เดี๋ยวหลังจากจบบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปต่อเป็นร้านขายปืน
Two hours later.
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ วันนี้เราไม่ผ่านไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าๆเนี่ยเราฝึกฝีมือแล้วเราก็งัดใหม่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่
พวกคุณนี่แบบไม่ได้เรื่องเลยอะผมไปสอนนะ คุณยังทำพลาดกันมาเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าเราไปใหม่ก็ได้เนาะพี่พี่เนาะ
ครั้งหน้าที่ไหนกันครับ เดี๋ยวคุณไปงัดร้านปืนกับผม ไปลุกได้แล้วครับ
ตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เดินตามมาเลย
ไม่ อยากพักอ่ะ